สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะกับ What You Teach Today Story วันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีการคิดแบบ Moonshot หรือที่เรียกว่า MoonshotThinking มาฝากค่ะ ก่อนที่เราจะไปสู่เรื่องนวัตกรรมใหม่ๆ วันนี้เรามาเรียนรู้การคิดแบบ Moonshot หรือ MoonshotThinking กันดีไหมคะ Moonshot Thinking ก็คือแนวคิดที่กล้าตั้งเป้าหมายที่ใหญ่มาก มีความทะเยอทะยานและดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ในปัจจุบัน โดยมีเป้าหมายก็คือการสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หรือการพัฒนาแบบก้าวกระโดดแบบ 10 เท่า แทนที่จะเป็นการพัฒนาแบบเดิมๆ หรือค่อยเป็นค่อยไปแบบเดิมคือ 10%ค่ะ คำว่า Moonshot นั้นมีที่มาจากโครงการของประธานาธิบดีจอห์น เอฟ. เคนเนดีที่ประกาศเป้าหมาย ในการส่งมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์ให้ได้ภายในทศวรรษที่ 1960 ซึ่งในตอนนั้นถือเป็นภารกิจที่ท้าทายอย่างมาก และต้องอาศัยนวัตกรรมใหม่ๆ อย่างสิ้นเชิงค่ะ เรามาดูองค์ประกอบหลักของการคิดแบบ Moonshot กันดีไหมคะ การคิดแบบ Moonshot มักจะประกอบด้วย 3 องค์ประกอบสำคัญนั่นก็คือ 1. ปัญหาใหญ่ huge problem การระบุปัญหาที่สำคัญ และส่งผลกระทบต่อคนจำนวนมาก หรือปัญหาที่ใหญ่ระดับโลกที่ควรได้รับการแก้ไข ต่อมาก็คือแนวทางแก้ไขแบบก้าวกระโดดหรือ radical solution การคิดหาวิธีแก้ปัญหาที่แปลกใหม่ แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง และนำไปสู่การพัฒนาที่ดีขึ้นอย่างน้อย 10 เท่า หรือ 10x นั่นเอง ต่อมาคือ Technology พลิกโลกหรือ breakthrough Technology การใช้นวัตกรรมหรือ Technology ใหม่ๆ ที่สามารถทำให้แนวทางแก้ไขแบบก้าวกระโดดนั้น สามารถเป็นจริงได้ ตัวอย่างบริษัทที่ใช้แนวคิดแบบ Moonshot ก็คือ Google X ปัจจุบันก็คือ X Development เป็นที่รู้จักการคิดค้นโครงการ Moonshot ต่างๆ เช่น WayMo รถยนต์ไร้คนขับ หรือ Loon อินเทอร์เน็ตผ่านบอลลูน เป็นต้น คลิปนี้เกี่ยวข้องกับ Larry Page และ Sergey Brin อย่างไร การคิดแบบ Moonshot มีความเกี่ยวข้องอย่างยิ่งกับ Larry Page และ Sergey Brin ผู้ร่วมก่อตั้ง Google ค่ะ โดยแนวคิดนี้ถือเป็นรากฐานสำคัญ ในการขับเคลื่อนนวัตกรรมและวิสัยทัศน์ของพวกเขามาตั้งแต่ช่วงแรก เริ่ม จนนำไปสู่การก่อตั้งบริษัทในเครือที่เน้นการทำโครงการใหญ่ๆ โดยเฉพาะ บทบาทของ Larry Page และ Sergey Brin ใน MoonshotThinking คือการคิดแบบ 10 เท่า Larry Page เป็นผู้ที่ย้ำหลักการคิดให้ดีกว่าเดิม 10 เท่า ไม่ใช่แค่เพียง 10%เท่านั้น ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของ Moonshot การคิดแบบ 10 เท่าก็คือบังคับให้คุณต้องมองหาแนวทางแก้ไขแบบก้าวกระโดดหรือ radical solution ที่แตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง เพราะการปรับปรุงแค่ 10%จะไม่สามารถช่วยให้คุณไปถึงเป้าหมายที่ใหญ่ขนาดนั้นได้ ผู้ก่อตั้ง Google X หรือ X หรือ The Moonshot Factory Larry Page และ Sergey Brin ทั้งคู่เป็นผู้ก่อตั้ง Google X ในปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น X Development LLC ภายใต้บริษัทแม่คือ Alphabet X ถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นโรงงานภารกิจท้าทาย Moonshot Factory หรือเป็นห้องปฏิบัติการลับที่มุ่งเน้นการสร้างสรรค์โครงการที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ในปัจจุบัน แต่มีศักยภาพในการแก้ปัญหาระดับโลก และส่งผลกระทบเชิงบวกต่อคนนับร้อยล้านคน ที่คือ huge problem พวกเขาเชื่อว่าการทำโครงการที่ใหญ่และมีความเสี่ยงสูง แต่มีผลตอบแทนสูงหากสำเร็จ จะช่วยดึงดูดบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถสูงสุด และผลักดันให้เกิดนวัตกรรมพลิกโลกได้ หรือ Breakthrough Technology นั่นเอง วิสัยทัศน์ที่กล้าหาญแม้กระทั่งการก่อตั้ง Google Search เองในตอนแรกก็ถือเป็นแนวคิดที่กล้าหาญมากๆ เพราะเป็นการจัดทำดัชนีอินเทอร์เน็ตทั้งหมด ซึ่งในเวลานั้นดูเหมือนเป็นโครงการที่ใหญ่เกินความจำเป็นอย่างมาก พวกเขาใช้ผลกำไรมหาศาลจากธุรกิจ Search Engine ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง เป็นเหมือนกับทุนที่มีความอดทน Patient Capital ในการสนับสนุนโครงการ Moonshot ที่อาจจะใช้เวลานาน และไม่แน่นอนว่าจะประสบความสำเร็จในเชิงธุรกิจหรือไม่ เช่น WayMo รถยนต์ไร้คนขับ หรือ Project Loon อินเทอร์เน็ตผ่านบอลลูนนั่นเองค่ะ โดยสรุปแล้ว Larry Page และเซอร์เกย์บรินคือผู้นำเสนอและผู้สนับสนุนหลักที่ทำให้แนวคิดของ Moonshot ไม่ได้เป็นเพียงแค่ทฤษฎี แต่เป็นวัฒนธรรมองค์กรที่เป็นรูปธรรม ภายใต้บริษัทในเครือ Alphabet ค่ะ กลับมาพบกับ What You Teach Today Story ได้ใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ